นี่บอกอันเพิ่นว่าคำไว้พระเจดีสาริกระทัดจันทปาลานเคยคุนค้นๆซื้อบอพี่น้องบัดบางว่้อื่นบัดบดได้มีได้ในาคากได้นี่บัเป็นติดแอร์บับ่นบนเนี<อ>่ยนะลอองเออบัดน,นี้จะว่อมไปทางบังนี้พี่น้องสาธุาสาธุาสาธุผู้ค้าได้มาเห็นเลยขอได้เป็ี่ยนบุญตาขอให้อ,อ,อบสีที่ได้หยักบนนบเนี่ย พระอุปะุปคตมหาเสวัสดีพี่น้องอพบกันเส้นเก่าเส้นเก๋จากทีมงานซรอยยูทูบสวรรคิบรรณาพี่น้อง,อองว,วันนี้ที่โอ๊คขอโทษไปที่บ้านซรอยสวรรคิบรรณาเจ้าธรรมธาตุสมประคับสมสถานที่ท่องเที่ยวคือวัดในน้องเขาหลงวิจารณ์นั่นแหละพี่น้องก็กคือวัดจันทปาลานพี่น้องหรือว่าวัด หลวงปราหลาดนั่นเองพี่น้องตอนนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่ทางหน้าเบื้องเขาวัดเป็นที่คำฮ้อยนี่ก็คือถ้าผู้ชมเห็นเป็นถนนหลวงประหลาดมาแต่ทางนั้นก็จะมาแต่ทางบ้านฝ่ายนู่นหลวงประหลาดส่วนไปทางพวกนี้ก็จะไปชดถนนภูเวียงคอมเซเตอร์เลี้ยวซ้ยวายก็ไปชอดอาณาโพนสีนวลและก็พนทัน,นตอนนี้ข้าพเจ้าได้ยืนอยู่ตอนหน้าทางเขาวัดอ้สวยงามพี่น้องการที่ว่าการไปกัรมาบ่เคยเข้ามาจักเถือ่อ ป็นครั้งแรกพวกข้าเองก็ได้สลายวัดในนครหลวงเป็นจันทร์แตมาอยู่เป็นจันทร์เกือบสักหกกว่าปีแล้วพี่น้องโบสถ์หลีก็บม่ได้เข้าวัดอ <g Agg CSS> ่า <laughs> นี่เป็นวัดจันท่าปารานหรือว่าวัดดงปารานก็จะไปติดตามมท่านสมคบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้เกือนในซ่องสวรรค์บรรดาธิการผสมก็จะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านสมคบได้ท่านสมในตอนต่อไปพี่น้อนี่ก็คือทางเบื้องเข้าโอ้ไม่อย่างป้ายไอ้สั่งโอ้เป็นป้ายโครงการก่อสร้างอ่าสลากรมเมลียนสัน ตี่ทำและธาตุอัจฉริยะธาตต่า,า,ตางๆก็ถือว่าอยู่ในนี้พี่น้องจอเป็นบริษทัททอะไรไทยส้วมโครงสร้างที่สร้างตึกอะไรเนี่ยเพื่อนทุกนคนมาสอบถามดูได้นี่เข้าไปเบื้องในก่อนจะเป็นแบบไหนสวยงามพี่น้องวัดดงป่าลานนี่ครับเราจะจะเข้ามาทางเบื้องนี้ก่อนพี่น้องมาทางเบืนน้องนี้นี่ก็จะเป็นสิงห์สิงห์นีพระพุทธรูปอยู่ในนั้นแหละ เข้ามาก็จะเห็นแบบนี้ทางขั้นขึ้นพี่นอ้องจะเป็นสถาส่วนบุคคลชีก่อสร้างโอ้จะเป็นทองบอกเลยว่าเป็นทาสีแบบทองพี่นอ้องอ๋อที่จริงหามามือปกติแบบชี้นะเพิ่นก็บบได้เปิดเลยอยู่ในสิบมีมพระพุทธรูปใหญ่อยู่ในนั่นแหละก็่ะว่ามีแต่จะเอาภาพบังหนอกในท่านผสมพี่นอ้องซึ่งงปีนี้ก็รัก ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้บบนานวัฒนธรรมที่อยู่ในนคะรหลวงเวียงจันทนั่นก็คือวัดทั่วไปพี่น้องนี่ก็เป็นวัดหลวงป่าลานเมืองศรีสัตนะ์นครหลวงเวียงจันทร์พี่น้องวันนี้จะย่างไปทางบางนีเนะโคมออมวัดนเบบงวัดจะเป็นแบบไดโอ้สวยงามสวยงามพี่น้องเลยแต่เมื่อนี้ทีมงาน่องสัรดาน์มันก็ได้มีโอกาสใช้เวลาว่างตอนนี้ก็เวลา1ิบสองโมงวันที่สิบ เ,เดือนหนึ่งปี2 0ง6นั่นเองพียงหรอกการที่ว่าเดินทางบาง,างนี้เป็นทางที่เป็นกุฏิที่เป็นกุตติก็รที่ว่าสวยงามทุกทุกที่จริงแล้วในวัดนี่จะเป็นมือมือบุญสงการมือบุญต่าง ก็จะมีพอออกไม่ออกตัวยนยมมาสักราบุษราจุดทุบจุดเฉียนกากไหวในทุกๆวันศิล์ต่างๆนอกจากนั้นเป็นบุญปีใหม่แล้วก็จะมีพระสงฆ์สมณีและพระออกไม่ออกตัวยนยมเข้ามาสักลาบุษราหดส่งน้ํอโอนี่บอกอันเป็นว่าคําไหว้พระเจดีสาลิกรทาจันทป่าลานเคยคุ้นๆสื่อบ่พี่น้อเคยเคยเห็นบ่ก็คือว่าธาตุสาลี อริกระทาดทาสิรีกระทาดจันทะปาลานนี่แหละอีเดอร์าลีลิสาลีร,ร,ริกระทาดโอ้อาหันลินปีนพันกันอยู่พี่นนอะสัตว์สัตว์ผูกข้าก็ได้มาเห็นกับตาพี่น้องนี่ก็จะเป็นบนจูดทูปจุดเชียนวางดอกงม้คันบักเบงต่างๆนอกจากนั้นแล้วก็จะมีเป็นคำวเจดีสารี อริกระทจันทะบาลน,นกรมกาใบาสามคังพี่นอ้องก็นี่เป็นบนจุดทูกจุดเชียนส่วนนี้ก็จะเป็นนังสีทำใคยอ่านได้ก็อ่านพี่นอ้องนี่จะย่างอ,อมหอบเป็นแบบส6 0อหกสิองศามานี่ก็จะเห็นพระนั่งสร้างสีสร้างสวยงามอิ่ีพี่น้องเลยนี่ก็จะเป็นทตา าสารีริกะธา่าเป็นพ,พกเลี่ยมพี่น้องจอมสวยงามปานเหมือนพระาัุผู้สีวสาธุสาธุผู้้าก็ได้มาเห็นกับตาพี่นอ้นองเป็นจเป็นริงหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นบุญตาที่ได้มาเห็นในใส้เวลาว่างๆพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันที่3 3เดือน1ปี2 0ง6ซึ่งเวลานี้ก็12โมงพี่น้องนอนว่างๆ อยู่นี่เลยพี่น้องอยู่วัดป่าเอออยู่วัดดงป่าลานเมืองไซเมืองศรีสัตนานครหลวงเบียงจันพี่น้องเข้ามาฮับสมได้พี่น้องนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศก็สร้างความนิยมพอสมควรพี่น้องก็ได้มาฮับสมภาพเบืองเส้นเดียวกันโอ้พหูนเป็นแบบจอมพระธาตุหลวงเบียงจันพี่น้องจอมนั้นบนจงเป็นหอกองสามสันเออสองสันพี่น้อง เป็นจอมแบบท่าหลวงเยียงจันเลยค้อยส่มค้อยยางออกไปกันเนาะสาธุสาธุสาธุผู้ค้าก็ได้มาเห็นอ่าเทว่าเป็นบุญตาที่ว่าตั้งใจมาเบิ่งกันเนาะในเวลาว่างๆาาถ้าเป็นมือบุญปีหมบ,บ,บาลาวนี่ก็จะมีผู้คนมาฮดศพก่นกเลยมาฮับสมรหลด ส่วนเบิงนั้นก็จะเป็นกุฏิซึ่งเป็นบนนอนพระสงฆ์สมณีนวันนี้จะไปเบิ่งหันแม่นอ,อย่างไปบ้างไปบนใกล้ๆกักนจะเป็นหอหรือว่าสิมบนกุฏิบนพระเจ้าอยู่หรือว่าเป็นเป็นอย่างไรไปบนใกล้ๆก,กัน,นกไปเบิ่งนั้นกันโอ้สาธุสาธุสาธ,สาธุพวกข้าก็ได้มาเบงืบิองใกล้ๆเนาะ โอ,โอพระอาจารย์ใหญ่บทเกิดเป็กน้องตูปุจจังสาธุสาธุนี่ก็เป็นพระอาจารย์ใหญ่นอันใหญ่คำตันโอ้วรรฬาตอ่านี่ก็จะเป็นพระอาจารย์ใหญ่คำตันวรรฬาตโอ้เพิ่งเป็นหุ่ปั้นอยู่ในนี้พีน่น้องนี่เด้ออยู่วัดดงประลานเมืองศรีสัตนะดาข้นโลกเวียงจันทร์เพิ่นปัน้นด้วยทองสำเร็จ สาธุสาธุสธุขคขาก็ได้มาเห็นทุกป,ปันของเพิ่งขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิ่งแยงลูกหลานาสวยงามพี่นนอะก็จะมาฮับสม o ฮับเบิ่งไดอา่าบัดนีก้ก็จะย่างออกปายทางเบื้องนอกพี่นอะไปหับ z มอยู่พุล่ะ อ,อมหอบก่อนมานี่ยังบทันได้ครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อย,ยังบทันได้ครึ่งหนึ่งได้น้อยเดียวบันนี้จะย่างออมไปบางนีดเราโคไปสอดบางนักน,นอกจากนั้นแล้วพิ่นก็นได้มีการตกแต่งปลูกต้นไม้อยอ,อมหอบนี่สวยงามตือเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศที่เข้ามาหับสมโดยเฉพาะแม่นสาวต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามา ท่องเที่ยวในลาวโดวยเฉพาะแม่นทางด้านวัฒนธรรมเป็นวัดเป็นวัดวาอาหามซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแห่งดึงดูดดึงใจนักท่องเที่ยวที่เข้ามาฮับสมบึงิชีวิตและวัฒนธรรมของปะซาสลาวนั่นเองนั่นก็จะเป็นหอแจกหรือว่าสารสมาคีธรรมนั่นเองคะ จะเป็นแบบสองสั้นพี่น้องอยู่วัดป่าดงปลัดแต่วัดดงปะลาดนี่เป็นแบบสองสั้นโอ้นี่เลยคนสร้างอนานะกรมมาเรียนพี่น้องอยู่ทางบานี้อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างไปยางไปทางเบื้งนี้ก่อนแล้วจังจะขึ้นไปเบิ่งสลาสะมะคีทรรมอยู่ทางเบื้องหลังเดีอพี่นอ้องนะคนสร้างกุ่มมาเรียนนี่ สวยงามนี่ไปเบิ่งไปถามไปจอ่อกันนี่อยู่ในช่วงกําลังก่อสร้างอาซาทูซาทูผู้ค้าก็ได้ไมาเห็นนี่ก็จะเป็นสถานที่กรมมาเลียนที่ว่านี่มีนักผู้หามาวกว่อสร้างพวกสบายดีโอ้กำลังก่อสร้างเนาะเด้อยังใหม่ใหม่กำลังก่อสร้างกรมมาเลียนอยู่วัดดงปลาดเมืองศรีสัตนา,คานครหลวงยังจัด กำลังก่อสร้างเลยพี่น้องถือว่าครอบครัวได้ทานได้อยากโมทนาหรือว่าเปลี่ยนปัจจัยที่ว่า,าโมทนาทานก็สมัครเข้ามาได้อยู่วัดดงประหลันนั่นเองพี่น้องนี่อยู่ในช่วงกําลังก่อสร้างกลมมาเหรียญสาธุสาธุนี่เียนมีส่วนพระพุทธคเพก่อนยังพอทานได้ปฏิสังขรณ์มาอยู่หลายพี่น้อง <c oughs> มันจะเข้าไปทางวังไหนกะในซาทุสาธุอยย่ในช่วงก่อสร้างพ่น้อกนี่ก็จะเป็นพระพุทธหูปทีว่าเกะมาจากโอ้เกะจากหินพ่น้องหินเ้อเป็นหินนี่เพิ่นปฏิสองรรณ์อยู่ในจุดนี้นี่เก็เป็นพระพุทธหุปพระเจ้าอยู่ในนี้เพินน่นก็ยังมระทันได้เอามาไหลโอ้ภายหลังสำเร็จหมแล้วเพิ่นก็นจี ได้เคลื่อนย้ายหรือปฏิสวรรค์มาอยู่จุดนี้อยู่ในที่กรมเรียนนั่นเองพี่นอ้องเียนจะได้ก่อสร้างจะมีสร้างตอกตะปูโป้งๆอย่งนงหี้โอ้ใส่ตานากันยุงข้างในเนะาะคักกักบัดบังวิ่งบัดบอได้มีได้ในคักได้นี่บอเป็นสติดแอร์บอดบอดเนี่ย,น,ยน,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 นะออเออบัดน,นี้จะ ว่าไปทางบางนี้พี่น้องแกถือว่านี่ก็จะเป็นพัะเจ้าที่ลังอยู่ใต้พญานาคเก็ตหัวพี่น้องนี่คล้ายๆคือแบบวัดทั่วไปกันแล้วแต่การตกแต่งออกแบบของวัดนั้นๆน,น,นี่บางวัดก็จะคล้ายๆคือกันนี่แต่ในส่วนถึงก็จะเป็นพญานาคเจียตหัวนี่และก็พระเจ้านั่งอยู่ในนี้ ุดนี้ก็จะเป็นที่ว่าเป,เ,ปเป็นเป็นธาตุนะพี่น้องอยู่ทางเบื้องหน้าทางกกมาเลียนนี่ก็จะเป็นธาตุคล้ายๆแบบคือคือคือ,คอว่าธาตุฝุ่นพี่น้องเบื้องในก็จะมีธาตุนี่ใน,น,น,นส่วนก่อร้างนี่สังเกตยังมีรถจกอยู่หับนี่ยยังบ่ทันแล้วในส่วนเบื้องนี้เพิ่นก็อยู่ในส่วนกําลังตกแตง่งไปเบื้องลา้ใกล้ๆก่อนอาลามผ้ามุนสันติธรรม่นว่าหรือว่ากกมาเลียนนั่นแหละก็จะเป็น อารามพ่ามบุญสันติธรรมหรือว่าก็มาเรียนสวยงามพี่น้องติกันยงถือว่ายังในช่วงกอ่อสร้างพี่น้อง,งอยู่วัดประปาเมืองศรีสัตนานครหลวงยงจั์ถือว่าโซนเบื้องนี้เพิน่นกด้สร้างสําเร็จส่วนหลายัยงแต่เบื้องทางเบื้องนี้แต่ว่าอยู่ในช่วงกําลังทาสีทาสี เม so so ืองนั้นยังบมทานได้ทานภายหลังสำเร็จแล้วนี่สวยงามไปเนาวแกถือ่ว่ามาฮับสมมาบังได้ถือว่าท่านใดครอบครัวใดอย่างมทธนาทานก็สามารถเข้ามาได้มาหาเจ้าอธิการบริวัติอยู่ในวัดนั่นเองพี่น้งนี่เด้อวัดดงประลานเมืองศรีสัตนานครหลวงเวียงจันทร์บงไก่บัไก่ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์น้านเองพี่น้ง โอ้ในส่วนบางนีเพวกเให้เป็นห้องเป็นห้องแบบห้องนอนหรือแบบพุตธิแบบในส่วนบางนั้นก็นจะเปลี่ยนห้องจะน่าจะติดเออยู่ในช่วงก่อสร้างใช่การตกแต่งสวยงามอิ่ดในการออกแบบเนี่ยม็นจะเป็นลักษณะนี้จริงแล้วภายหลังสําเร็จเนี่ยคือบางวัดเนะ,ะเพิ่นก็จะเอาพระเจ้านํามายืนเลี้ยนอยู่ตามนี้ได้ไหมเนอง คล้ายๆค,ยคยือแบบวานาวัดทัดฝุ่นก็จะมีพระพุทธหูพระเจ้ามายืนอยู่ฮัลเรียนกันอย่างวัดทัดฝุ่นบ่จะเป็นวัดอื่นๆที่มีกรมเรียนแบบนี้เพิ่อพระเจ้ามาอยู่จุดนี้จะเป็นวัดศรีสะเกดประมาณนี้ทือว่าอยู่ในช่วงก่อสร้างพี่น้องมาหับสมหับเบิ่งได้เด้อส่วนนั้นก็ใส่มุงซีแพคแบบรุ่นใหม่ซีแพครุ่นใหม่พี่น้อง ซีแพ hmm. ็ครุ่นใหม่สวยงามอา่าบัดน,นี้จะย่างไปทางเบื้องนั้นล้วจะไปขึ้นเบิ้งจุดที่ว่าเป็นศาลาธรรมศาลาสมกิธรรมหรือว่าหอแจกหรือว่าโฮงธรรมเป็นบนอ่าออกตอนยัดโยมเท่าแก่ในโฮมเข้ามาเขาบัดฟังธรรมอยู่ในจุดนั้นพี่น้อง จะย่างกลับไปทางบางนีเอีกหอบไปบริจุดนั้นก็จะได้กลับบ้านแล้วพี่น้องก็ถือว่ามันสถานที่นี้ก็บบได้กว้างบบได้ใหญ่แต่ว่าการจัดสรรพื้นที่ออกแบบแกุฏิสิมแล็หอแจกใส่ในกะ็เว่าพอดีเต็มพื้นที่เลยพี่น้องนี่ก็จะเป็นวัด จันทประหลาดพันว่เทศก,กาลบุญออกพรรษา2555โอ้ถือว่าเพิ่นเห็ดไว้แต่โดนแหละพี่น้องนี่ก็จะเป็นเแบนแบบเงือไฟแต่ละปีเพิ่นกินจะมีการตกแต่งอ,ออกแบบในแต่ละปีพี่น้องมันจะบูคือกันวันนี้จะขึ้นไปทางเมืองส,สาสมคคีธรรมหรือว่าสารธรรมนั่นเองพี่อยู่ทางเมืองนี้ ส่วนนี้จะเป็นสิมพี่นนอะเพื่อนเกดบริได้เปิดประตูดอกท่าว่ามาเป็นมือบุญมือทานหรือว่าอื่นๆเพื่อนก็จะเปิดจะมีพระพุทธหูปใหญ่อยู่ในนั้นเป็นสิมจะขึ้นไปทงางศาลาสะมะคีธารมุมก่อนพี่ออาเป็นไดๆเป็นบนพอออกไม่ออกเข้ามาเข้าบรงคับ <laughs> สบายดีขอมาถ่ายวิดีโอ <laughs> <laughs> <c oughs> นี่ก็จะเป็นบน่อนสลากทำพี่น้องนะซาทูซาทูผู้้าก็ได้มาเห็นเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นพี่น้องก็อยู่วัดดงประลานะดงประลานเหมืองสีสตรนันครหลวงเวียงจันทร์นี่ก็คือเป็นฮุกแต้มฮุบท่ายพี่นอ้องญาท่านใหญ่คำตันบรราษนี่ซึงว่าเปนก็เป็นอดีตเจ้าอาธิกับของบัตรหรือว่าเนี่แหละ อยู่ในวัดรงประหลาดสาธุสาธุาสาธุผูาา้ข่าได้มาเห็นเลยพอได้เป็นบุญตาขอให้เอฟซี FC ที่ได้ทับสทั้งอยู่ภายในและต่างประเทศจะบริแรมาเห็นตัวจริงเกิดจะสามารถติดตามได้ทางช่องสวรรค์บรรณาได้พี่น้องกาดทว่าทีมงานขออสวรรค์บรรณาก็จะได้หาสรรหาจะเป็นทางด้านที่ของประเภทนี้ วิธีแล้วที่อยู่ในเราในปัจจุบันมาให้ท่าผุ้สม,มสวยนะบันนี้ก็จะเอาเป็นมุม360องศาอยู่ในสาระสมคีธรรมหรือว่าสารธรรมโอ้ถือว่าการตกแต่งทางพิดดนเนาะอยู่ทางเทิงเพื่อนกันยงบทันได้มีการแต้ม บ้คือบางวัดได้บางวัดเพิ่งกระิเป็นการแต้มก,กันแล้วแต่การออกแบบของเท่าแก่ในโหบเจ้าอาวาสวัดนั่นเองขึ้นกับการออกแบบตกแต่งอันนี้บ้ได้มีการเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อกับสุดแล้วแต่สุดแล้วแต่แแตเพิ่มบ้เป็นก,การเปรียบเทียบมีแตอเอาวม่าวให้ท่านผู้ชมได้ครับ z o สุดอยู่ในเบื้องในศาธรรมวันนี้ก็จะลงไปเบื้องลุ่มและไปเบื้องขอบเบื้องทางบนนากรจะกลับบ้านพี่น้อง นี่เดี๋ยวว่าคุณสวยงามเนี่ยอยู่มุมสูง,งบางเข้าไปก็จะเป็นแถวกลมมะเรียนโอ้พื้นที่กับบริก,กวงพี่ห้องเดี๋ยวว่าสวยงามในการตกแต่งของพื้นสวยงามเป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็นบนท่องที่าทางด้านวัฒนธรรมของอยู่ในนครหลวงจชียงหรือว่าลวล้มก็อยู่ในสปปบารน,นเราแลเองพี่น้อกที่สืส่ทอาสนนพุทธมาตั้งแต่ใดมา ผลการตกแต่งประตูโขงเข้าส้นกันมีพระเจ้าอยู่ทึงับอืมนี่เห็นแล้วพี่นอ้องเหาน่าคือกับวัุดทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นบนอาบน้ำเนี่ยนะเนี่ตอ,อนยามเดือนห้านี่อาคุบามาอาบน้ําอยู่นี่มีพญานาคสามหัวแล้วแต่การออกแบบจุดนี้ก็จะเป็นหางน้ำนี่เขาจะเอาน้ามาถอกใส่เบ่วงนี้เขาจะเปิดฝานี่น้ำถอกใส่นี่หอนมือนั่นมาถอกใส่แล้วก็น้นําจะไหลลง ลงปองในอาบอยู่นี่จะเป็นเดือนหา้าช่วยงามพี่นนอะก็ถือว่าอยอมภาพว่ารีไม้ลายมือของคนเราที่ว่า<อ>เป็นนักปฏิประกรรมก่อสร้างออกแบบมาสวยงามแบบนี้สวยสสยๆบาทนี้เจ้า ไปเบิ่งแจเบิ่องนี่้เราก็จะได้กลับบ้านพี่น้องไปเบิ่งว่ามีอย่างโอ้นี่จุดหนึ่งที่ว่าบนนาคที่ว่าพประเ็ดเป็นแบบจำลองว่าตัวนี้โอ้เฮือไฟพี่น้องโอ้ออกแบบเฮือไฟได้เนี่ยเป็นพญานาคนี่เก็เป็นมือออกพรรษาพวกก็จะมาติดเทียนชน,นีนะเรียนทรัพยาบรชน,นี อนี่ก็จะเป็นโอ้โอมียักมันนกมือจับดอกบวัวนกอยู่นี่มีหยักแต่ถ้าว่ามาเบื้องนี่ทำไว้พระอพระอุปคุตมาหาทรัพระอ้มาหาทระนี่ก็จะเป็นพระอุปคุตมหาทระพย้พระอุปคุตมหาเทระพย์แต่ในเบื้องนั่นก็จะเห็นยักจับ ดอกบัวนบอยู่ในนั้นพี่น้องพระอุปคุตมหาธิเคยได้ยินอยู่พี่น้องนี่ก็ชื่อว่าเ้าสามารถมาจุดทุกจุดเทียนสักลาบุษธาแล้วเจส่วนเสื้อของส่วนบุคคลจุดทุกเทียนอยู่ในจุดนี้นีละปรากาไหว้พระอุปคุตมหาธิอ่าอุปคุตมหาเทิ ซึ่งว่าคันห่มที่เพื่อนเฮ็ดไว้นี่ก็จะเป็นอาณาสัทธาของส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อนี่เพื่อนก็นแล้วแต่ความบุคคลนอกจากนั้นก็นจะมีหยกักที่จริงแล้วมีที่ไปที่มาเด็กพี่น้องอันเพิ่นมกกาก่อไว้นี่แหละมีหยักนบมือหยันบะนุบบะอุปคุตมหาเทพระอุปคุตมหาเทศนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการเลี้ยงป้าไว้นำไปจุ สาธุสาธุสาธุใจมันกไปไกลามาก็บคนเคยเข้ามาก็เลยว่าใส่เวลาบางๆมาเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งทางนี้สองไปใส่หน้าพงไปพี่น้าะนี่หยักหยักหนุนบน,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 นี่พระอุปคุตมหาทิ ถือว่าสวยงามพี่น้องก็เป็นจุดหนึ่งจุดเด่นนานตะการก็ถือว่าอยู่ที่แหละอยู่วัดบ้านดงปรลานวัดดงปรลานเมืองศรีสตนานครหลวงเวียนจันทร์พระอุปคุตมหาเทพมาแล้วบาอีกมา,ายากแท้ๆพี่น้องมันได้หันลิ้นนะ <c oughs> หันลิ้นขอโทษขอขอภัยว่าผิดกัขอโทษพระอุปคุตมหาเทพ ปลาไปครอบมีดอกหัวครอบอยู่มีปลา้อยลอยเล็กๆอ่าเป็นอย่างไรท่านผู้ชมมาฮอตน,นี้ก็นนำเสนอวิดีโอตอนนี้ขอจบเพียงเท่านี้จะเอามุม360อยู่ทางกลางเดินวัดและเราจะนั่งจะได้กลับบา้านี่นหอกนี่ตอนนี้เขาอ,อ,อยู่กลางเดินวัดจะมุมสามร้ท่านผู้ชม อ,อ๋อ,อสาราสามคีธรรมหรือว่าบนฟังธรรมอยู่หันยื้ยู่ได้ก็เป็นพระอ,อ,อุปกรุษมหาทรินี่ฝั่งนี้จะเป็นกำแพงเบื้องทางออกเห็นร่นแรนบุญวััน,นบุ่บ้านยังก็เป็นถนนตงประหลานจบครบ360องศาพี่นออ้องมาพอนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนต่อไปบ๊ายบาย